โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาฟังอัปเดต EURUSD กัน Time Frame Day ปิดแดงนะครับ แดงมา 1 แท่งนะฮะเจาะแนวรับ ราคาแตะ 1.07090 ราคาไม่ได้ปิดต่ำกว่านะฮะ แตะแล้วก็กลับตัวทันทีเลย โดน SL ไปที่เรียบร้อยนะฮะ ไปดู H4 นะครับ H4 มีการ rebound ดันราคาขึ้นมาตอนนี้ 2 แท่งนะเนาะ ปิดเขียว 2 แท่งนะฮะ ถ้าย่อมาก็แก้มือได้นะครับ ย่อมาแล้วก็หาจังหวะเข้า buy ใหม่นะครับ ไปดูแนวต้านนะครับ แนวต้านราคามาดูว่าราคาเนี่ยจะวิ่งขึ้นได้ถึงไหนนะครับ เราใช้ Fibo ลองวัดดู อย่างน้อยๆนะครับ ก็ยังคงมองว่ามีโอกาสจะมาถึงแถวๆโซนนี้นะครับ 83000 นะฮะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือ supply ด้านบนนะครับ 1.09093 หรือ 1.08840 โดยประมาณนะครับผม ก็เป็นแนวต้าน 2 แนวนะครับ ส่วนแนวต้านณปัจจุบันก็ใกล้ที่สุดก็จะเป็น 1.07624 แล้วก็ 1.07867 นะฮะ ในส่วนของแนวรับนะครับ เหลือตรงไหนบ้าง ถ้าหลุด 90 นะครับผมก็จะเหลือแนวรับถัดไปนะฮะ เดี๋ยวลองใช้ Fibo วัดดูอีกทีนะโอเค ในโซนนี้พอดีนะครับ 61.8% ก็คือ 7090 นะ ถ้าหลุดลงต่อนะครับผมก็จะมีแนวรับถัดไปที่ 78-89% อยู่ประมาณ 1.05979 1.05399 นั่นเองนะเหลือแนวรับอีก 1 จุดนะครับด้านล่าง โอเค อัปเดตแนวรับแนวต้านของ EU ให้ก็ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ราคามีการ rebound นะในโซนแนวรับ แต่ว่าเราโดน SL ไปแล้วนะถ้าย่อมาอีกรอบนึงก็อาจจะสามารถ buy ขึ้นไปได้นะครับ แนวต้านตามลำดับนี้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ